ผมอยากจะพูดคำคำนึงออกมานะครับ แม่ง เหี้ยไอสัตว์นี่ แม่งเอ้ยเมื่อกี้ผมก็ cast ไปแล้วรอบนึงแล้ว cast แบบ6 โมงพอดีเป๊ะๆเลยแบบมันตีละครั้งมาดิ้งดิ้งดิ้ง พอตีละครั้งมาปุ๊บไอสัตว์ไฟดับ คลิปก็หาย แม่งเอ้ย กูต้องมาเล่นใหม่เราก็ต้องมาร้องเพลงหญิงลีหน่อย ขวัญใจแรก ขวัญใจแรกหุ่นยนต์ เดี๋ยวนึงก่อน นึกท่อนร้องก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ นึกท่อนร้องแป๊บนึงเราก็มาดูแคมไปก่อน ท่านผู้ชมครับณจุดนี้ เราก็มาล่าท้าผีที่ที่หนึ่ง กับร้านพิซซ่า แห่งหนึ่ง
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
เย่
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
โอ้โห แม่ งเดินมาแล้วมา จนทำให้ เรา ไม่ได้ตั้งตัว มันเดินมา
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
จะถึง ห้องกูอยู่แล้ว
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
มัน หายไม่อยู่แคมนี้ แน่นอน อ้าว
I also want to emphasize the importance of checking the door light.
มันรีบไปไห ม
There are blind spots in your camera view,
โอ้ยเหี้ย
and those blind spots happen to be right outside the door.
แม่งบ้านแม่งรีบเหรอ
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
โอ้โห
You might only have a few seconds to react.
ไปยัง มา อ่ะแล้วผมก็บอกกับท่านผู้ชมครับคือท่าน ผู้ชมบอกว่า
Not that you would be in any danger, of course.
พี่ครับพี่เลิกพูดคำ
I'm not implying that.
ว่า
Also,
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วห้ามทำเสียงอย่างนี้อย่างนี้
check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
คือ ไม่ได้ครับ
There's a character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
ผมอยากให้ท่านผู้ชมแบบ ได้ยินเสีย งผมแบบ ใน แบบใหม่ หน่อยแบบคือแบบ
I guess he doesn't like being watched.
ล่า มันไม่มีอะไรขึ้น
I don't know. Anyway,
มัน
I'm sure you have everything under control.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจุด นี้
Talk to you soon.
นะครับถ้าแบบ พูดแบบเนี้ย นี่ครับ เราเช็คไฟนะครับก็ใช้ได้ครับ เราต้องปิดประตูนะครับโอเคครับ เราต้องเช็คกล้องให้ทั่วๆครับ เราต้องดูให้ทั่วๆว่ามันอยู่ไหนมาก เพราะว่ามันอาจจะยังไงก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ มันน่าเบื่อไปผมลองดูแล้วคือมันน่าเบื่อไป ผมก็ต้องใช้แบบว่า เฮ้ยแม่งยี่ มันอยู่นี่นี่เองมันต้องทำอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ มันเป็นจิตวิญญาณ แห่งศิลปะ และหัตถกรรม แห่งการนำโชว์ และเป๊ปผลิโชว์มันเจออะไรกับเป๊ปผลิโชว์วะ โอเค ณเวลาตีหนึ่ง กับแบต 70% กับบอนนี้ที่หายไปมันเคลื่อนย้ายไปอยู่แคมป์ ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอนะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ป่ะนะผมไม่ได้เช็คด้วย ไม่นะณจุดนี้แล้ว มันอยู่นี่ ไม่มีอะไรขึ้นณจุดนี้ เราก็ต้อง แม่งเลยประกบข้างเลย มึงหาเลยให้กูเปลืองแบตอีกเลยไหม โอ้โหมัน This is ไม่นะ ไม่จริง ไม่จริงเลยทีเดียว ผมว่านะจุดนี้บอนนี่หาย มันมีเสียงรองเท้า อยู่แถวๆนี้ ไม่นะ มันไม่อยู่ มันก็ไม่อยู่ โอเค มันอยู่ที่นี่ สัตว์บอนนี่หาย โอเคอยู่ห้องเคลีนี่ มันกำลังรอเหยื่อ เพื่อที่จะมาตะครุบเราแน่นอน โอเค มันเล่นกูแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย พ่อมึงตาย มันเล่นสกูเอาหมดไปเลย ไอ้เหี้ย เหี้ย คงจะตอบสนองกับท่านผู้ชมบางคนได้แล้วนะครับ ที่บอกว่าอยากเห็นพี่เหมียวกรี๊ดตอบสนองให้ละ และใครมาดูไลฟ์เนี่ยดูไม่ให้ดูครับผมไม่กด เพราะว่าเดี๋ยวเขาดู spoil ก่อนข้างหน้าไง ผมไม่กดละกันปล่อยให้มันขึ้นไปณจุดนี้ มันก็ยังอยู่แคมป์เดิม กับทำให้กูเยี่ยวเหนียวเมื่อกี้ เยี่ยวทับราด มันหายไปแล้ว คือกูต้องเช็คใช่ไหม ว่ามันอยู่ตลอดเวลาณจุดนี้แล้ว มันหายไปอีกแล้วไปแล้วครบก็ยังปกติ ตึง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 ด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 ึง ไม่นะพี่ มันอยู่จุดนี้ มันเป็นทางยาว เราก็รอชะตากรรมมันจำสแกมาอีกทีนึง แม่งเฮ้ยเล่นซะเยี่ยวเหนียวเลย ทีแทบเร็ด เดี๋ยวก่อนนะ ไม่นะ โอ้ย บ้านแม่งรีบเหรอวะ ไม่ได้เด็ก โอ้โหมันยังอยู่ว่ะ มันยังอยู่ว่ะ โอเคโอเคโอเค เขาหาพระแสงเหรอโอเค เช็คอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว ไอ้สัตว์หาย อีตัวนี้กูอ๋อยังอยู่นี่ ณจุดนี้ มัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ ใช่ตีหนึ่งแม่งก็รอดแม่งก็รอกูแทบเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย จิก้า บอนนี่หายวะ โอเค โอเค ตอนนี้ ผมขอโทษด้วยนะครับคือ ไม่มีกระจิตกระใจแล้วว่าแม่งเลย แล้วเมื่อกี้ก็ใกล้จะผ่านแล้วอ่ะตีกระดิ่งแล้วไม่แบบคือผมไม่ตายด้วยแล้ว แบบอะไรเจอฟ็อกซี่ด้วยแม่งเอ้ย โชคดีกูปิดทัน มันตอนตีสอง กับแบต 66% 65 แล้วโอเค นะจุดนี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมแป้งเอ้ยมันหายไปอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ชิก้ากับเฟรดดี้ยังอยู่เหมือนเดิม กับบอนนี่ที่แม่งเดินว่อนดูห้องนั่นน่ะ ผมว่าจริงมันเชื่อมแคมนี้เร็วชิบหายเลยอ่ะ มึงเดินมาเร็วเนอะ มึงออกไปวับ ให้เขาเรียมาส่งใช่ไหม กูรู้ แต่มันก็ต้องทำใจ โอเคนะ มันเป็นหน้าจุดๆนี้ท่านผู้ชมอาจจะรำคาญข้างบนนี้นะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกัน นะ Mortal Kombat X เดี๋ยว เฮีย BDF โอเคขอบคุณที่มึงเอาหน้าเมื่อกี้ออกไปนะ ผมเกลียดหน้านั้นมากแม่งหลอนว่ะ หลอนเยี่ยวเหนียวเลย สัตว์เดินมาลึกแหละ บ้านเป็นนักวิ่งมาราธอนหรือไง เชีย กูไม่กล้าเปิดเลย แม่ง บ้านรีบ กูรู้ โอเค เดี๋ยวมันหายไปแล้วว่ะไม่กล้าไปเช็คห้องอื่นเลยว่ะ โอเค ชิก้าเริ่มมีปฏิกิริยา เกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวไม่กล้าเช็คเลยเนี่ย ไม่กล้าเช็คห้องอื่นไปไกลเลยเนี่ย โอ้โหณจุดนี้ มันมีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้ผมไม่กล้าเปิดกล้องเลยณจุดนี้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่นะวันนี้กำลังจะมา มันก็ตีสี่ กับแบตอีก 35% เอ้ยมึงไม่ต้องมาเขย่ากองตรงนะ มัน ไม่มีอะไร ตอนนี้ ไม่กล้าออกไปไหน นะจุดนี้แล้ว ตีสี่ เพราะว่าตอนนี้ทำไมถึงผมไม่ยอมเปิดกล้อง ถ้าคุณมีหูฟังดีๆนะครับคราวนี้ผมก็ใช้หูฟังดีๆมันจะได้ยินเสียงรอยเท้ากำลังเดินมา สักที่หนึ่ง ใช่แล้วผมกลัวแบบ แม่งเดินมาแล้วกูก็เปิดกล้องพอดีจัมป์สแกร์ ไม่ผ่าน ใช่ <laughs> ผมเลยต้องใช้แบบนี้เอา โอเค ที่จริงกล้องไว้ดูสำหรับฟ็อกซี่คนเดียวแหละ จริงๆทั้งหมดอะ ไอ้เฮียนี่แม่งเร็ว ทั้งเร็วทั้งเร็ว มีปฏิกิริยา ที่ไพเรตโค โอเค วันนี้อยู่นี่ ชิก้าอยู่ไหนวะ ชิก้าฮะไอ้สัตว์ แม่เย็ดเอ้ย โอเคแบตยังเหลือ ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยแค่ซักสกายมา Pirate Cove ก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอเคอีกที อีก1 ชั่วโมง เก่งเงี้ยวเหนียวแล้วนะ ไม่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 เมื่อกี้ก็ได้เสียงสกายเขาคือเสียงสกายผมเองไม่ต้องตกใจ ไม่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  ไม่จนเกมละไอสัตว์ สำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอไซโยนาระด้วยละกัน มัน แบต มันหมดเร็วมาก คุณผู้ชมครับ ที่5เฮีย เฮีย เฮียแม่งเอ้ย โอ้โห มันจะพามาพระเจ้ากันเล่นกัน โชคดีนะมึง สัตว์ สำหรับวันนี้ก็ขอใส่โยนั่นแหละนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe แอร์ channel YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใส่โยนั่นแหละ บานแจ้ครับ